สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปวัดพระธาตุอินแขวนนะคะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ดูนะ เจอกัน จอดรถไหนวะ
ในที่สุดเราก็ถึงแล้วนะครับ
อ้าวนี่คือถึงเหรอ
พระธาตุอินแขวน
ที่จอดรถไหนวะ
ที่จอดรถอยู่ขวามือครับผม
20 วัดสวยในประเทศไทยนะคะ และที่เรามาคืออันดับที่ 6 นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลย ทางขึ้นพระธาตุอินแขวนนะคะทุกคน โอ้ย บังจอตลอดเว้ยคนนี้
ทางนี้ ไปทางพุ้นไปทาง
อ๋อ มันไม่เป็นจุดเป็นจุดเลยเหรอ
ใช่ ทางนี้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 
พระธาตุชเวดากองประจำปีม้านะคะ ใครที่อยู่ปีม้าต้องมาไหว้ที่นี่นะ เป็นประจำปีเกิดนะคะทุกคน นี่คือจุดหมายที่เรากำลังจะไปนะฮะ สะดุด เฮ้ยเหนื่อยอ่ะ เหนื่อยจังเลยครับ ได้ยินเสียงหอบอย่างชัดเจน ถึงแล้ว นี่ โอเค เดี๋ยวเราตัดภาพตอนอยู่ข้างบนนั้นกันนะฮะ
สวย
360 องศาเลยนะครับบัง เขาน่ารักจังเลย เขาน่ารักจังเลย
ลงแล้ว ลงแล้วนะครับ
ใช่ครับ เรื่องทำไมทำแนวตั้ง
อย่างนั้นเลย เดี๋ยวไปตัดเอาแล้วกัน
ไม่เห็นเขาอะ เดินบันไดดูบันไดด้วยนะคะ พระธาตุของคนเกิดปีม้านะครับ ไม่หรอวะ ไปดูวิวกันวิวตรงนี้สวยไม่มีอะไรบังเลย ไอติมโบราณเห็นไหม
เหงา
กลับแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปรับพี่อีกคนหนึ่งเพื่อไปร้านกาแฟกันเจอกัน
บาย